การประยุกต์ใช้กฎแรงดึงดูดระหว่างมวลของนิวตัน กฎแรงดึงดูดระหว่างมวลของนิวตันกล่าวไว้ว่า แรงระหว่างแรงดึงดูดระหว่างมวลทั้งสองจะเท่ากับ G ซึ่งเป็นค่าค่าคงตัวความโน้มถ่วงสากล อยู่ที่ประมาณ หกจุดหกเจ็ด คูณสิบ ยกกำลังลบสิบเอ็ด เอ็ม หนึ่ง เอ็ม สอง คือมวลของวัตถุก้อนที่หนึ่งและก้อนที่สอง ส่วนด้วย R กำลังสองคือระยะห่างระหว่างวัตถุทั้งสองยกกำลังสอง ซึ่งจากโจทย์ข้อนี้ดาว A มีมวล หกคูณสิบ ยกกำลังยี่สิบ กิโลกรัม ก็คือมวลของวัตถุก้อนที่หนึ่งก็คือ เอ็ม หนึ่ง มียานอวกาศมวล ห้าคูณสิบ ยกกำลังสอง กิโลกรัม นี่ก็คือมวลของวัตถุก้อนที่สอง โคจรอยู่รอบเอ่อเป็นวงกลม รัศมี ห้าคูณสิบ ยกกำลังเจ็ด กิโลเมตร คือระยะห่างระหว่างวัตถุทั้งสอง ซึ่งวัตถุทั้งสองโคจรเป็นรัศมีวงกลมก็คือระยะห่างที่ห่างกัน นี่จะเป็นตัวแปร R ดาว A จะมีแรงดึงดูดระหว่างยานอวกาศนี้เท่าใดก็คือ F จะมีค่าเท่ากับเท่าใด ซึ่ง F มันคือแรงดึงดูดระหว่างมวลทั้งสอง จะได้จากสูตรจะได้ว่า F เท่ากับ G อยู่ที่ประมาณเป็นค่าคงตัวอยู่ที่ประมาณ หกจุดหกเจ็ด คูณ สิบ ยกกำลังลบสิบเอ็ด คูณกับ เอ็ม หนึ่ง เอ็ม หนึ่ง คือมวลของวัตถุก้อนที่หนึ่งคือ หกคูณสิบ ยกกำลังยี่สิบ คูณกับมวลวัตถุก้อนที่สองคือ เอ็ม สอง ห้าคูณสิบ ส่วนด้วย R กำลังสองคือ ห้าคูณสิบ ยกกำลังเจ็ด ทั้งหมดยกกำลังสอง เมื่อแทนค่าแล้วก็แก้สมการหาคำตอบได้ จะได้ว่า หกจุดหกเจ็ด คูณ คูณหก คูณห้า คูณสิบ ยกกำลังลบสิบ ยกกำลังบวกสิบเอ็ด หารด้วย ยี่สิบห้า คูณสิบ ยกกำลังสิบสี่ กดเครื่องคิดเลขจะได้ว่า จะได้คำตอบเท่ากับ แปดจุดศูนย์ศูนย์สี่ คูณสิบกำลังสิบเอ็ดหารสิบกำลังสิบสี่จะได้สิบยกกำลังลบสาม นิวหน่วยเป็นนิวตัน